สวัสดีจ้า ช่องครัวน้องเนย มื้อนี้มีเมนูมานำเสนอจ้า เป็นตำเล็บมือนางจ้า มื้อนี้มี
ใส่เกลือจักหน่อย
ก็สิ โอ้ ใส่เกลือ ใส่บักพริกอะจ้า เป็นพริกแห้งบ่แม่มื้อนี้
แม่น
พริกแห้งกับเกลือจะตำไปเลย
ต้มเล็บมือนาง
ลวกโดนนิดนึงจ้า สภาพเลยบ่งามปานใดเนาะมีเนาะ
จ้า
ก็มีบักหุ่งจ้า เดี๋ยวมันแครอทเด้อจ้านี่ บักหุ่งเทิม
บักหุ่งเฮิมจ้า
จะว่าแครอทบัด
ตำแปลกๆหมู่
นี่ได้มีคือแครอทจ้า จ้า หลังจากเราจะตำพริกกับเกลือเรียบร้อย บ่มีแม่อีตำใส่กันแล้วเนาะ เราก็จะมาปรุงให้บัดนี้เนาะ
บักนาวน้ำ
ก็สิใส่บักนาวจ้า อู้ ลูกน้อยๆ เอาคือตีใหญ่เนาะเมื่อกี้ เอา ตีจ้าไปแล้ว
เบิ่งอีหยังอยู่หัวนี่แม่ลูกผมหงอกหรอบ่
อีหยังติดหัวนี่ อีหยังเนาะ ติ
จ้า
ใส่บักนาวกับมะเขือเกี้ยนบ่มีด เอา ใส่มันอยากลง มันสุกคักเนาะมีดเนาะ
มันถืกกันมือแม่ถืกกัน
ถืกหยัง
ไก่
โอ้
ในมือ
อุ้ย ใส่ทำไมมะเขือเทศเฮา
ว้าย สี่หน่วยพอดีนะลูก
นี่ก็สิมีผัก ส้มผักบ่มีดแม่
ไว้กินกับจ้า
เอิ้นส้มผักหยังแม่นี่เขาเอิ้นส้มผักกาดบ่
จ้า ส้มผักกาดเขียวปี
ใส่แล้วเนาะ มีดข้าวปุ้นเฮาก็ซื้อมาอยู่
แม่เอาไว้พู้น
โอ้
เดี๋ยวจังจัด
แล้วยังจัดจานที่มีดแม่ จ้ะ เข้าไปก็ใส่ เอามีดแม่ หอม
ผักหอม
หอมเปรย์
จ้ะ ใส่เคียงเฮาเลย ใส่ฟาง
ปรุงเนาะมีดเนาะ
โอ้ย ได้มือหน่อย
ใส่น้ำปลา ใส่ผงชูรสแล้วจ้า บัดทีนี้ ตัวน้ำปลาร้าเฮา นัวๆ แซ่บๆ คือกันล่ะ โลที่มีดแม่
ไม่ใส่น้ำตาล
ทุกร้านเขาต้องใส่ได้เนาะ มีเนาะ หอมเปรย์เนาะ
ใส่น้ำตาลจักหน่อยบ่
จ้า ใส่ลงไปเลย
ใส่น้ำตาลไหมแม่ถาม
ใส่น้ำตาลจักหน่อย โดเมนตัดรสจักหน่อย จ้า ใส่น้ำปลาร้าต่อด้วยน้ำตาลจ้า บัดนี้เฮา เขาใส่หอมเปรย์เงื้อมีดแม่ หอมเปรย์ยังบ่ได้แม่ น้ำตาลนั่นเด้ น้ำตาล
ใส่
นี่ ในไก่เฮานี่
มีแต่ถุงเปล่าแม่ลูก
โอ้โห อีแม่เพิ่นบ่เห็นจ้า
แม่ว่าแม่ถอดใส่ปอกจ้ะ มันเหลือปอก
ในวันนี้ก็มาใส่นั่นอยู่ เฮ็ดแจ่วกินบักม่วงอยู่ บักม่วงหลายนะแม่ช่วงนี้
ใส่จักหน้อยอะจ้ะ มันเป็นผงชูรสด้วยจ้ะ น้ำตาล
พุ่นน่ะ
ฟางนี่ใส่ยากแต่ว่ามื้อนี้ มันรู้จักเบิ่งน้ำ
น้ำตำน้ำยำ แม่น พุ่นน่ะ น้ำนัวน่ะมีแม่นนะแซ่บ ต่อไปก็ใส่ตีนไก่แม่นบ่แม่เขาเอิ้น
จ้ะ ตำตีนไก่จ้ะ
ตีนดุนยำจ้ะนี่ สั่งเขาเจ้ามา ตีนดุนยำ
มือนางมันบ่เลย
แม่น ลวกโดนไปหน่อยจ้ะ บ่หน่อยติมีด <laughs> แซ่บตัวนี้แม่ยิด
ใส่บักหุ่งเฮิมจ้า บักหุ่งบ่เฮิมคนก็ตำดูแล้ว ตำบัก
เกือบสุกจ้า บักหุ่งเทิมเฮา
มันหวานน่ะเด้จ้า แซ่บอยู่ แต่มันแข็งอยู่แล้วนะ
จ้า เทิมก็บ่เทิมคักอะเนาะแม่ยิด
จ้า มันเหลือง
ส้มผักนี่เขากินกับไปซื้อมามิน
แม่น
เรียบร้อยแล้วจ้ามื้อนี้ มื้อนี้สีก็สีแดงๆ จักหน่อยเนาะแม่ยิด
จ้า
ทั้งแดงเส้นทั้งแดงนั่นแม่ยิด แดงน้ำยำ น้ำตำเฮา น้ำนัว ชิมได้แม่ แล้วว่ามันยำบัดนี้แม่ สีหวานแครอทอร่อย
อันนี้น้อยหนึ่งจ้ะ
บ่บอกบ่ฮู้ว่าจะมีแม่ว่าเป็นเส้นบักหุ่งหวานแครอทจ้าเนย ตำแครอทได้นี่แม่ยิด
พอแล้วจ้า บัดนี้
จ้า ต่อไปก็สิใส่ถาดเนาะแม่ยิด ถาดใหญ่ๆ เฮาก็กินกันเลยมื้อนี้ เอาถาดเก่าใส่บักหุ่งเมื่อกี้แล้วจะใส่ลงไปเลย มื้อนี้เฮ็ดคลิปไวแน่ มื้อนี้เฮ็ดคลิปเว้นดีแท้
ได้ขายอัน ขายดีอยู่จ้ามื้อนี้ แม่ส่งนำร้านนำ
โอ้ ส่งนำร้าน ส่งเท่าใดแม่นำร้านนี่
10 11 บางร้านก็ 12 แล้วแต่
จ้า แล้วแต่ผู้ต่อเด้แม่ยิดจ้า
<laughs> ปกติก็เฮ็ดให้ 11 แล้วจ้า ทางคนเขาเจ้าเอา 200 จังซี่ก็ได้ทุนแถมให้เขาเจ้าสี่ห่อ
จ้า
สามห่อ
แล้วแต่หม่องติแม่ แม่น แล้วแต่ผู้ใดขายดีขายยากจ้า
สิแถมเบิดซุหม่องอัน 100 ต่อ 12 มันก็บ่ได้กระดอนเนาะจ้า เฮาซื้อมาซุ
ก็เลย บางร้านเนาะมีเนาะ
ไปจ้า
จ้า ต่อไปก็มาจัดถาดจักหน่อย มีแม่จัดให้เบิ่งเลยเฮา มีหยังแหน่เนาะมื้อนี้ ผักเฮามื้อนี้
ปุ้นนะจ้า ขาดบ่ได้เลย
มีข้าวปุ้น มีอะไรอีกเนาะ
กินแทนข้าว
ข้าวปุ้น ไปเลยจ้า ถั่วพูจ้ามื้อนี้ แล้วก็ส้มผักกาดเฮา
น้องฟางนี่ขี้อันเศร้าให้แต่ข้าวปุ้นล่ะน้องฟาง
จ้า
กินอยู่บ่ลูก
เฮ้อ ว่าซั่น ใส่ลงไปเลย เนี่ยน้องฟางจ้ะนี่ที่เหลือ
บ๊ายบายเลย
เนี่ยบ่อยากเลยเนาะ
แสดงว่ากินผู้เดียว เอาไว้น้องฟางจ้า
จ้า กินบ่ฟาง กินต่อมือ โตแป๊ะๆ อยู่ แสดงว่าอยากนำตัวนี้
จ้า เดี๋ยวเฮ็ดให้น้องฟางเนาะ
ต่อไปใส่ถั่วพูเลยจ้า ตกแต่งถาดเนาะ มีผักอันเดียวมามื้อนี้ มะเขือน้องฟาง
จ้า พอแล้ว
กินดีได้มีแบบกินกับแจ่วบองเบิดสองหน่วยจ้ามะเขือ พูน
ฟางดีใจคัก
มายำให้น้องฟางบัดนี้มีด
แม่น
ใส่ในเนาะของฟางนี่แซ่บปะเนาะนี่
บ่น้อยปานใด
พอดี ต่อไปก็ใส่บักนาวจ้ะ เพิ่มรสชาติ มันมีส้ม มีเผ็ด มีนัวอย่างเฮาเนาะ แม่เฮ็ด
แม่น
ต่อไปก็ใส่มะนาวจ้า บีบไปเลย ต่อด้วยน้ำปลาจ้า บัดนี้เฮา
เดี๋ยวชูรสก่อน
โอ้ ผงชูรส น้ำปลาเนาะ
น้ำชูรสนำ
นัวชูรส
ของฟางก็กินเป็นคือเฮาแหละจ้า
บ่อยากกินเผ็ดเนาะแม่เนาะ เดี๋ยวท้องฟาง
ใส่น้ำปลาร้านำหน่อยนึง
จ้า
นัวค่ะ
แม่ใส่พริกกันฟางหน่อยได้ไหม พริกผง โอ้ พริกอะไรมาให้บ่ เดี๋ยวว่ามีแม่เบิ่งแม่
ใส่จักหน่อย
บ่แม่น เพิ่นเอาพริกอันนั้นมาเฮ็ด เอางบมีดน่ะ ซอสพริกมาให้ใส่ เมื่อกี้ คนเลยจ้ะบัดนี้เฮา คนคนคนให้น้องฟาง
ผสมเลย <laughs> คลุกเคล้าเลย
อันนี้เผ็ดจักหน้อยเนาะ เพิ่นจั่งสิกิน
หรือแม่
บ่เผ็ดเลยก็บ่กิน
ที่จริงเพิ่นกินได้เด้อจ้า แม่ว่าอยากเพิ่นกินซื่อ
จ้า
เดี๋ยวเอาตีนไก่ให้น้องนำ แต่กินแล้วเพิ่นบ่คือหมู่เนาะ ท้องเพิ่น
อีหลีล่ะแม่ แม่คือเข้าห้องน้ำบ่บอกเฮาจ้า เพิ่นอยากเข้าใดเพิ่นก็เข้าเพิ่นเองเนาะ มีเนาะ หม่องใด
<laughs> พอแล้ว บ่ให้กินเยอะ
จ้า ต่อไปก็มา นี่นะมีแม่
กินกันเลย
แกะเอ้ย เฮาแม่นี่ สมไปเนาะนี่
สมแล้วจ้า เดี๋ยวเบิ่งสีแล้ว
มาแกะเลย
เอา
ไม่ได้แกะยากนะแม่ มีดบ่มีแท้ แทงจึบเอาเลยบ่
มือแม่ มือมีเล็บหรือมั้ง มือแม่หวน
แกะยากยาก โอ้ย ผุด
เอา
โป่งเลย มาสิได้ นั่นน่ะ
โอ้ หลายอยู่จ้า
จักบาทแม่นี่
10 บาทจ้า
จ้า ได้หลายอิหยังก็จ้า จ้าแทนนี่ บัดดีจ้า ต่อไปก็ไปกินกันเลยจ้า บัดที่นี่
สมพอดี
จ้า
นี่อันถูกวันนี้
บ่ละ
สวัสดีจ้า ตำ
แม่โชว์ก่อนเลยจ้า ตีนไก่จ้า แม่หาแก้วก่อน
แม่น้ำลายแตกแทนล่ะ บ่แม่นแตกแทนหรอก แตกขาล่ะ
เป็นตาแซ่บเนาะแม่เฮ็ด
แม่น แม่ซิน้ำปลาใส่จังอย่างอ่อนๆจักหน่อย
ปกติก็ตำปลาหมึกบ่มี แม่น
ผู้กินบ่เบื่อดอกจ้า ปลาหมึก ย่านผู้เบิ่งเตรียมแทนเก่าติ
ก็เลยเป็นตำเล็บมือนางจ้า มื้อนี้แซ่บ
ๆ เอิ้นทำมาฟัง
เออ เบิ่งกันนะ มาแล้ว <coughs> สวัสดีจ้า มาจากกินกันจ้า บัดที่นี่ แซ่บๆ พี่สอนว่าแม่ ก็อย่าใส่มือเฮาเลยล่ะ แซ่บ
ๆ เบียดๆกัน ญาติๆกันจักหน่อย
เดี๋ยวไปเอาช้อนเฮาก่อนซั่นน่ะ มาแล้วจ้า บัดนี้มาต่อกันเลย
ตามไปด้วย
เมื่อกี้ไปเอาช้อนจ้ะ นี่เพื่อได้ซด
สมผักสมดีดี
มันก็น่าแม่ซดก็ได้แบบไหม เอาตีนไก่กันเลย
ขับไก่ บ่สูมือดอก
มาแม่ตักเอาอันนี้มา แซ่บไปจากมือนัว เผ็ด เปรี้ยวนิดๆเนาะไม่เยอะเนาะแซ่บพอดี
แซ่บอยู่
มันเป็นตำปลาเขาก็ตำใส่กันเนี่ยเนาะแม่อันนี้
เป็นผักก็แซ่บเลย
แซ่บ ไม่ได้ฟังกินปะแซ่บป่ะน่ะ บ้านตำแค่รสจังเลยวะคุณน่ะ
เป็นมะฮุ่งจ้ะ กินได้บ่ล่ะ หลุดมือ
แซ่บ ออกหวานๆ นิดหน่อยนะมี ขนาดบ่ได้ใส่น้ำตาลหลายจ้ะ มันหวาน บักหุ่งเฮา
มะฮุ่งหวาน เอาไว้นะ
เอาบ่
เบิดก่อน
กินข้าวมาเยอะเนี่ย เมี่ยงเนาะมีเนาะ ค่ะ บ่ได้คือตำบักหุ่งเลยจ้ะ แต่ละมื้อ บ่มื้อหนึ่งก็ต้องมื้อหนึ่งเนาะมีเนาะ ให้ต่อมื้อ ครับ เช้าบ่เที่ยงก็แลงเนาะ
หยังวะ
หึ ฟังบ่
เฮ็ดเหี่ยลูก ออกขึ้น ไว้ปัดให้ไกลเลย พอแล้วอย่าบังใบ กินนะพี่เลยนี่หล่ะ
ข้าวปุ้นยืดจ้ะ ยืดสูงหลายก็บ่ได้ ย้านกลงเข้าตา ข้าวปุ้นเฮาก็ใส่น้ำปลามันมีนะ มันนัวว่ะ
เป็นยาเลย กินส้มผัก เปรี้ยวดี มันคือว่าส้มอยู่
แซ่บ เริ่มเผ็ดได้ไหมบัดนี้ ต้องใส่กินน้ำคือมันเลยเผ็ด ใส่มือแล้วจ้ะ บ่สู้มืออีหลี
เผ็ดก็กินข้าวปุ้นตับ กินผักตามเลย
โอ้ย เอาแม่
เป็นไอ้ฟัง
ติดเสือแม่
เออ
แซ่บหลาย
ช่วงจะน้องฟัง
เผ็ดเผ็ดเผ็ด กินได้บ่ฟางพุ่นน่ะโอ้ฟางอัน เป็นยำเนาะยำข้าวปุ้นเนาะ สิล่ะเพิ่นมักจ้ะเผ็ดๆจักหน่อยซั้นเพิ่นบ่ค่อยกิน อืม อืมนั่นน่ะ
เข้ากันเลยกับส้มผัก
สดกันบัดทีนี้ อืม
ตุ่มเดียว
กรอบๆนี่แหละครอบครัว แซ่บบ่เพื่อน
เดี๋ยวฟัง
คือว่าเบาแล้วติ น่ะกินเก่งแท้เด้แต่ว่าผัก เอ้าอุตส่าห์ย่องบ่กินอยู่
ปุ่นงามๆเนาะ
ได้แล้วแม่เบิ่งกินบ่น่ะ โอ้กินอีหลี
ปุ่นตอนงามค่ะ
อืม อืม แซ่บ
กินก็กินแซ่บดี
อื้อหือแย่งกันกินได้ไหมแซ่บ ตักตักตักเลยเฮา สด อืม
ปุ่นเป็นเข่าไปเลย นี่เอากินลูก กินดินละ
แล้วคำถามแบบโชว์เลยเนาะ
ปุ่นก็เผ็ดละ ว่าแซ่บแซ่บเนาะ
นี่นะ อันนี้ขอโชว์เลยตีนไก่เฮา
ทำให้เจ้า
ตำด้วยข้าวปุ้นจะบ่กิน อืม ข้าวปุ้นบ่พอจะต้องตำด้วย สมผักเขาอีก
แม่นอยู่ แม่ก็วางซั่นล่ะ ร่วมสมเนี่ย
อืม
พอดีจ้ะ
อืม
ถึงใจเลยเนี่ย แก้เผ็ด
แต่เราซื้อมาบ่ค่อยสมแล้วแม่อันนี้
สีเหลือง
เขาคั้นแล้วเขาก็มาขายเลยแม่แม่
สีเหลืองคือมันอยากสมจ้ะคันแม่นสีเขียวๆเนาะ
อืม อันนี้แซ่บแล้วเนี่ย
อ๋อ โอ้ ก็ซอสแบบฟัง พี่เรานี่ มันไปเล่นฟัง ฟังฮ่าฮ่าอยู่
เซากับบ่เซาแต่น้องเนยแซ่บหลาย
เอา กระปุ้นก็ย้อนได้
จ้า สำหรับคลิปนี้ก็บ่ต้องพูดแล้วจ้า ให้มาคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง
อิ่มคัก
เป็นกำลังใจทางช่องครัวน้องเนยจ้า คลิปนี้ก็มักกดไลค์ ถูกใจกดแชร์กันละจ้า เจอกันหน้าจ้า บ๊ายบาย
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย